อืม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  ฮ่าฮ่าฮ่า ทำอะไร
ทำงานจ้ะ
อยู่ดึกๆอย่างนี้ ไม่กลัวผี เหรอ ผมเองครับ
คุณฐานะ มันเล่นอะไรแบบนี้คะคุณฐานะ
ก็
เขาปุ้นตกใจหมดเลย โอ้ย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  โอ้ย มันเดินวนเป็นแมงวันอยู่นี่คะคุณฐานะ ไม่มีอะไรทำหรอคะ
ถ้าผมเป็นแมงวันแล้วคุณเป็นอะไรครับ
ขี้
คือ ผมไม่อยากเอาเปรียบพนักงานหรอกนะครับยังไงเนี่ยผมก็คงจ่ายแรงพนักงานทุกคนให้เท่ากันหมดละ
ถึงฉันจะค่าแรงน้อยนะคะคุณฐานะ แต่ฉันก็อยากช่วย แต่ถ้าคุณน่ะ ไม่อยากรับ ก็ไม่เป็นไรค่ะ
ยังไงก็ ขอบคุณนะครับ เดี๋ยวหิวจนตาลายนะเดี๋ยวทำงานผิดขึ้นมาผมขี้เกียจชดใช้ค่าเสียหายลูกค้า
ขอบคุณค่ะ
ไม่เป็นไรครับ
หนีเด้อหนีเด้อ มาเคิบมาเคิบเด้อ ไปลงหู้ไป
มันนั่งจอบเบิ่งนิดหน่อยมัน เป็นตาย้าน
ทำอะไรฮะคุณฐานะ
เนี่ย ตั้งใจทำงานกันนะ
ค่ะ
อย่าให้ชักช้านะพรุ่งนี้ส่งงานไม่ทันขึ้นมาเดี๋ยวจะมีปัญหาอย่าหาว่าผมไม่เตือนนะ
ฟอร์มทำฟอร์มที่พอมันขักหน้าแบบนี้เนาะ
นี่ ช่วยตรวจ
ครับผมครับผม ครับเชิญคุณฐานะพักผ่อนเลยครับ
น้ำกันไหลค่อยๆ เอา ว่าสิกินนมผัดเบิดแล้ว ก็บอกไปทิมเนาะ
เฮ้ยพี่ฮวกพี่ฮวกอย่าฝ่าอย่ามาพี่มาพี่มาพี่ ขออย่าฝ่าไปทิม
เอ้า มันเบิดแล้วข้าวปุ้น
เอาหน่าอย่าฝ่าไปทิมเก็บไว้เก็บไว้
ขอเบิงอีกนิดนึงนะ
มันหมดแล้วพี่ฮวกเห็นบอกมันหมดแล้วพี่
พี่ฮวกจำได้ นี่มันขวดนมจากคุณฐานะซื้อมาฝากได้เห็นบ่ แม่นบ่
อีหยังล่ะพี่ฮวก
กินเบิดแล้วก็เก็บขวดไว้
ก็เขาให้มาสิเก็บไว้เห็นหยังเก็บไว้มันก็เน่า
มันไถไปเรื่อย บอกมาดีๆ
อีหยังพี่ฮวก
เก็บไว้เฮ็ดหยัง
โอ๊ย นอนดอก
เอา
นอนแล้ว ก็เก็บไว้ซื้อๆมันก็บ่เป็นหยังโอ้ยพี่ฮวกมาเร็วมานอนเร็วเร็วอีหยัง
เดี๋ยว ถือนอนกอดเลยบ่
ก็เดี๋ยวพี่ฮวกเอาไปถิ่มเฮ็ดจังใดแล้วโอ้ มานอนเร็วเร็ว มาเร็ว นอนแล้วเด้อ
มาขาวเป็นบ่
โอ๊ยจะบ้าจะพี่ฮวกนอนได้แล้ว
มาขาวเป็นบ่
บ้ามามามา มานอนนอน
ฮอตกำเงินแท้ คือกำเงินแท้
ทำไงวะเนี่ย โอ้ย
คุณฐานะมีอะไรเหรอครับ
ก็ มีปัญหาอีกแล้วดิ
เอ้า ปัญหายังจะมีเหรอครับก็สินค้าเราส่งไปครบตามจำนวนแล้วนี่ครับ
ก็ใช่ลุงบุญถินแต่รู้ไหมว่าเรือที่ส่งสินค้าเนี่ยเกิดอุบัติเหตุทำให้ของของเราเนี่ยส่งไม่ทัน
อ้าว บรรลัยนะครับอย่างเงี้ย นี่เราก็แย่เลยนะครับเนี่ย
ใช่ดิ
อ้าว อย่างนี้มันก็ต้องถึงกับ ล้มละลาย ปิดโรงงาน ต้องอพยพกันไปอยู่ข้างถนนเผลอๆต้องตัดแขนตัดขากันเองเพื่อจะขอทานว้าเวทนาจริงๆ
ชีวิตนี่มันช่างบัดซบจริงๆเลยเฮ้ย ไม่ถึงขนาดนั้นลุง
อ้าวไม่แน่นะทุกพัดทุกเหเป็นไปได้ใครจะไปรู้อ่ะ
นี่ผมกลุ้มใจขนาดนี้นี่พ่อผมอยู่ที่ไหนเนี่ย
สวัสดีทุกๆคนฮัลโหล ฮ
โอ้ สถานการณ์แบบนี้ยังมาอโลฮาอีกแล้วเสียครับ
นั่งหน้ามุยกันเชียร์ทำยังกับอูฐอดน้ำ นี่พ่อมีของมาฝากลูก ลองดมดู
อโลฮา โอ้พ่อนี่ พ่อรู้ป่ะครับว่าผมกำลังเครียดอยู่นะครับบริษัทเราเนี่ยกำลังมีปัญหานะครับ ของเนี่ยส่งให้ลูกค้าไม่ทันเรากำลังโดนปรับหลายล้านเลยนะครับ
ไม่ทันก็ไม่ต้องไปส่งมัน
อ้าวเสี่ย พูดอย่างนี้ได้ยังไงครับเสี่ยนี่เราไม่ใช่เล่นขายของมาอนุบาลเด็กๆนะครับคิดจะเลิกก็เลิกคิดจะสั่งยุบก็ยุบไปอย่างนั้น
คุณเถน
ครับผมแค่จะเตือนเสี่ยหลีครับว่าสถานการณ์เรามันคับขันจริงๆครับ
ที่พ่อบอกลูกว่าไม่ต้องส่ง ก็เพราะว่าถึงส่งก็ส่งไม่ทันแต่เราไม่เดือดร้อน
โอ้โหพ่อครับแต่นี่มันมีสัญญานะครับเราอาจจะโดนปรับได้นะครับ
สัญญานั้นเป็นสัญญาฉบับเก่า นี่ สัญญาฉบับใหม่ลองอ่านดูก่อน
นี่ตั้งแต่เมื่อไหร่ครับเนี่ย
<laughs> ตั้งแต่ตอนที่พ่อไปอโลฮาบนเกลียวคลื่นนะสิ
วูวู โอ้ หลักแหลมมากครับเสี่ย
โอ้โหพ่อครับ
เป็นไงลูก
แล้วนี่พ่อก็ไม่ยอมบอกผมเลยครับผมทำงานแทบตายนะครับพ่อ
คนหนุ่มไฟแรงมันก็ต้องพิสูจน์ฝีมือกันหน่อยละลูก <laughs> อโลฮา
มันสกปรกหนูซื้อมาหนูยังไม่ได้เคยเลยอะค่ะ
เอาละครับมันไม่ได้เขย
ไม่ได้เขยคือว่ามันยังไม่ได้แกะครับ
อ๋อแกะนี่ภาษาอีสานเรียกว่าเขยงั้นไข่ลูกเขยก็ต้องไข่ลูกแกะเลย
ถ้าเขารังเกียจความสกปรกขนาดนี้แมันบ่คะเฮานี่แหละต้องให้เขาสัมผัสความสกปรกให้ได้
เข้าปากเลยเข้าปากเลยครับอร่อยครับ
เอาแม่เอาแม่
น้ำ
น้ำขยะ